สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คิตตี้จัดของเพียบเลยจะมาทำอะไรเพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะ
อ่าจัดของเพียบ
ถูกต้องคือว่าคิตตี้เตรียมของแบบนี้มีนมสองกล่องมีขน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนวันนี้คิตตี้จะมาเล่นเกมบวกเลข
ม เก ม
บวกเลข
บวกเลขก็จะมีน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเวลาเวลาแม่ก็จะตั้งโจทย์ใช่ไหม
ม ใช่
คิตตี้
ค่ะ
พอถ้าสมมุติว่าคิตตี้บวกเลขถูกก็มีสิทธิ์เลือกขนมนะขนมมีอะไรบ้าง
ใช่ มีน
นมเปรี้ยว
ม นมบัวแดง
เนยนมโรงเรียนสิมันบัวแดงตรงไหน
มัด นมโรงเรียน
<laughs> อะไรอีกลูก
เราโรงเรียนค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ แล้วอะไรมีมัสเมลโล่รสองุ่น
มันมีไม้เป็นโลแล้วก็มีไม้เป็นโลอันใหญ่เป็นรูปสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ค่ะอันนี้เป็นไอศครีมเป็นรูปไอศครีมแล้วก็มีวิปครีมยาคู
ค่ะ ก็มียาคู
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
เออ มีอะไรอีกคะ
ฟันโล
เออโอริโอ
โอริโอเขาเรียกว่า
โอริโอลูก ครีมใช่โอริโอไหม
ฟันโอรสใหม่
อ๋อเหรอค่ะแล้วอะไรอีกคะ
แคมปัส
แกมปัส
เอ็น เอ็ม เอ็ม
ไม่ใช่อันนั้นไปแล้วแล้วก็มีฮานามิ
นี้แล้วก็กัมมี่
มีกัมมี่คิด
แล้วก็มีกระดาษเอาไว้เขียน
พอแล้ว มีของสิบอย่างเพราะว่าสิบข้อ
แล้วก็ อะไร ใช่ค่ะคน
คิตตี้ว่าคิตตี้จะทำถูกกี่ข้อ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆว่าจะทำได้ไง
อ่าเริ่มกันเลยค่ะข้อแรกนะคะเอาปากกาไปค่ะ
เดี๋ยว
แล้วแม่จะนับแม่จะนับหนึ่งถึงเออแม่จะนับหนึ่งถึงห้านะ
สี สีไปจี
นับหนึ่งถึงห้า
ค่ะ
ให้เวลาหนึ่งถึงห้านะคะ
จับเวลาเหรอคะ
ใช่แม่จะนับหนึ่งถึงห้า
โอเคค่ะเพื่อนๆ
อ้าวนี่ค่ะ หนึ่ง
หัวเจ็ด
หนึ่งนะคะ บวกกับ
บวกเจ็ด
เจ็ดค่ะได้เท่าไหร่คะ เขียนเลยค่ะเขียนเลยค่ะเขียนลงไปเลยค่ะ
แปด แปดค่ะ
ค่ะคำตอบของคิตตี้ได้แปดคิตตี้ก็เขียนแปดลงไปที่กระดาษเลยค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
อ่าเอาโชว์เลยค่ะเลขแปดค่ะ ไหนคะ โอเคค่ะคำตอบที่ถูกคือ ตะแนว
เย้
ถูกไหมคะ <laughs> ถูกค่ะเอาเลือกได้หนึ่งอย่างเอาขนมอะไรเอาเลือกใหญ่เลยเอา
นี่
เออเอานมก่อนเอาวางไว้ข้างล่างก่อนค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ
แปดแปด
อันนี้เลขอะไรคะ
อันนี้คือแปดลูก
แปดค่ะบวกกับตัวเลขนี้ค่ะ
สอง
ได้เท่าไหร่คะ
เก้า
นับค่ะ นับใหม่เลยค่ะ นับแล้วก็นับดีๆค่ะ แล้วก็เขียนคำตอบเลยค่ะ
หนึ่ง สองสาม
นี่ค่ะ นับตามรูปนี่ก็ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดแปด
ค่ะ แปดบวกสองไงคะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบ
ค่ะ เขียนเลขเลยค่ะ อ่า โชว์เลยค่ะ
นี่ค่ะ
โชว์ดีๆค่ะโห่เลขหนึ่ง
นี
ไหนดูสิคะ
แปด
เลขหนึ่งทำไมมันสั้นหนึ่ง คำตอบคือเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบ
อ่า เปิดเฉลยค่ะ คือแปดบวกสองเป็น
เย้
อ้าว ถูกอีกแล้วค่ะ เลือกขนมเลยค่ะ
นี่
โอเคค่ะ เอาอะไรคะ N and N ใช่ไหม ค่ะ เอาวางไว้เลยค่ะ
เอาไว้กับนม
ค่ะ อ่า ต่อไป ข้อต่อไป อะไรดีนะ ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
อื ม
เอา
อืม อืม
เอา นี่เลขอะไรคะ
ห้า
ห้าบวก อะไรดีเอ
หก่
ย <coughs> ห้าบวก นี่ค่ะ เลขอะไรคะ
สี่
อ่า ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
อ้าว เขียนเลยค่ะ ถ้าคิดว่าเลขเก้าเขียนเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแม่
เสร็จแล้วเหรอคะ ไหนโชว์หน่อยค่ะ ไหนคะ โอ้ เลขเก้า คำตอบที่ถูกคือ เลขอะไรคะ
เก้า
ถูกไหมคะ ถ
ถูกู
ก อ่า
เย้
เอาเลือกขนมเลยค่ะ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ
กัมมี่
อ่า กัมมี่ค่ะ โอเค ต่อไป ข้อต่อไป ข้อต่อไป อ้าว นี่ค่ะ เลขอะไรคะ
สี่
สี่บวกอะไรดีนะ
เจ็ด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 ค่ะเจ็ดค่ะเจ็ดค่ะเจ็ดว้าแม่มัน
สี่บวกอะไรอ่าอ่า
มันมันตกค่ะ
อ่าสี่บวกอะไรคะ
สาม
ได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
อ่า เขียนเลยค่ะ เลขอะไรคะ คำตอบ
เจ็ดค่ะ เสร็จแล้วค่ะเลขเจ็ด
อ่าโชโชว์เลยค่ะ โอเคค่ะเฉลยตะแนว
เย้
อ้าว เลือกเลยค่ะขนม
ฮานามิ
โอ้โห อร่อยรวยเพื่อนเลยนะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะอ้าว ข้อต่อไป
มันง่ายอ่ะ
โอ้ง่ายเหรออืม เอา
ข้อนี้ง่ายอ่ะ
ข้อนี้ง่ายเอาเลขอะไรดีนะ
เจ็ดเจ็ด
อันนี้เลขอะไรคะ
สอง
สองบวก สองบวกอะไรดี
เก้า
สองบวก
หนึ่ง
อ่าสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสาม
ค่ะอ่าเขียนคำตอบเลย
แม่ตั้ง
อ่า ไหนคะโอ้โหเลขสามแล้วค่ะเนี่ยนึกว่านกบินค่ะโอเคค่ะเลขสามอ้าวเฉลยค่ะ
ตั้ง
ถูกหรือเปล่า
เย้
อ้าวเลือกเลยค่ะเอาอะไร
มัดเมลโล่
โอ้มาร์ชเมลโล่รสสตรอเบอรี่
ไป
โอเค
ไอศครีม
ต่อไป ต่อไปแม่ไม่มีรูปให้แล้วนะ
ไม่
แม่ให้นับนิ้วเอา เอา ต่อไปเลข
เจ็ดจะไม่ได้นะ
เจ็ดอะไรคะ
เจ็ดก็เลขไงค่ะ ไม่ได้อะ
<laughs> เอา เจ็ด
โอ้
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดนะคะอ๋ออยากได้เจ็ดใช่ไหมโอเคแม่
เจ็ดกับหกค่ะ
แม่ให้เจ็ดอ่ะเจ็ดค่ะ
เจ็ดกับหก
เจ็ดบวกอะไรดีนะ อ่าเจ็ดบวกอะไรคะ
หนึ่ง
ได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เออ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดแปด
ค่ะอ่าเขียนเฉลยค่ะได้คำตอบเท่าไหร่คะ
แปด แปดค่ะ
เขียนไปเลยค่ะเลขแปดเขียนยังไงคะ โอ้โหกระดาษแม่ให้ไปอย่างใหญ่เขียนตัวแค่นั้น <laughs> เฉลย ชื่อ
เย้
เอออ้าว
แคมปัสค่ะแคมปัสค่ะแคมปัส
เลือกค่ะ อ่า
แคมปัสแคมปัสแคมปัส แคมปัส
อ่าต่อไป ค่ะ
แปด
แปดเลขแปดนะคะบวกกับอีก
หก สอง
ได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
อ่าเขียนค่ะถูกไหมเนาะเลขสิบนี่ อืม อืม
เสร็จแล้ว
ไหม โอ้โหอาเฉลยค่ะ
เย้
อ่า โอเค เลือกขนมค่ะ
นี่มันเป็นเรา
โอเค ข้อต่อไปแม่จะให้นับนิ้วนะคะ
ค่ะ
สอง
ค่ะ
สองบวกสองได้เท่าไหร่
อืมก็สี่
เอาสี่อาเขียนเลขสี่ค่ะ โอ้ไอค่ะ I love you
ไอ
อ่า
เป็นหวัดค่ะเป็นหวัด
โชว์ค่ะ คิดว่าถูกไหม
ถู
ถูกต้อง
เย้
เอาเรื่องอะไรคะ
วันโอช็อกโก้แลต
โอ ฟันโอสงสัยจะได้ครบทุกอย่างละมั้งนี่ ไปนะคะ ฟังดีๆ
ค่ะ
สามบวกกับสองได้เท่าไหร่คะ
ห้า
โอ้ เร็วมากเลยค่ะ เขียนเลยค่ะ กระดาษก็ให้ไปเยอะนะคะ โอ้โห เลขห้า โชว์หน่อยค่ะ
สี่
โอ้โห โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ
เย้ นม
เออ
เปรี้ยว
ข้อสุดท้าย
พอข้อสุดท้ายจะเป็นอะไรอ่ะ
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
ห้า
บวก
บวกสี่
ก็ได้
ห้า
ห้า
บวกกับสี
บวกสี่
่
ห้า
ห้าละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บวกกับสี่
บวกกับสี่ก็หกเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
ว้า
เขียนเลยค่ะ ไหนคะ โอ้โห โชว์หน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ถูกทุกข้อเลย
เย้
เย้ โห กินหมดเลย อ้าว โอเค วันนี้แค่นี้ โอ้ ทำถูกทุกข้อเลยอะ แล้วจะกินหมดเหรอขนม
หมดค่ะ
หมดเหรอ โอ้โห I love you สั่งลาอีกแล้ว อ้าว โอเค บ๊ายบายก่อน
บายบายค่ะเพื่อนๆทุกคน